สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงปิ่นบุญบุรพาพานิช อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าทับสิบ วันนี้หนูอยู่ในฐานที่หนึ่ง ฐานพระบิดาแห่งการพัฒนาอย่างยั่งยืนค่ะ ซึ่งหนูได้เรียนรู้เกี่ยวกับเก้ามรดกแห่งพระอัจฉริยภาพค่ะ โครงการที่หนูชอบที่สุด คือโครงการฝนหลวงค่ะ เพราะว่าในหลวงรัชกาลที่ เก้า สามารถทำให้ฝนตกในพื้นที่ที่แห้งแล้งได้ ตามที่ท่านต้องการค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงธนชาเรืองรัตนภูมิ มาจากโรงเรียนสฤษดิเดช จังหวัดจันทบุรีค่ะ ฐานที่หนูชอบคือฐานที่สองค่ะ คือมีชื่อว่าพระราชปณิธาน สืบสานรักษาต่อยอดค่ะ หนูชอบฐานนี้นะคะ หนูได้เรียนเกี่ยวกับเรื่องจิตอาสาค่ะ ความหมายของจิตอาสาคือ การทำความดีโดยไม่หวังผล การทำความดีด้วยความเต็มใจค่ะ ซึ่งจิตอาสามีทั้งหมด สาม ประเภทด้วยกันค่ะ คือ หนึ่ง จิตอาสาพัฒนา คือการพัฒนาชุมชนให้มีความแข็งแกร่งและก้าวหน้าขึ้นค่ะ ประชาชนก็จะมีความสุขค่ะ และ สอง จิตอาสาพิบัติ คือการเตรียมตัวสำหรับภัยพิบัติธรรมชาติค่ะ จะทำให้ประชาชนมีความสุขค่ะ และ สาม จิตอาสา จิตอาสาเฉพาะกิจค่ะ จิตอาสาเฉพาะกิจคือการ เตรียมตัวสำหรับงานพระราชพิธีให้ประชาชนมีความอำนวยความสะดวกขึ้นค่ะ เห็นไหมคะ หนูได้รับความรู้มากมายเลยค่ะ หนูหนูจึงชอบฐานนี้มากๆเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายณัฐนนท์แซ่เจง มาจากชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าทับสิบครับ วันนี้ผมชื่นชอบฐานที่สาม ซึ่งเป็นฐานเกี่ยวกับสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเป็นอย่างมากครับ เพราะว่าผมสามารถนำเอ่อความใฝ่รู้ใฝ่เรียน ความใฝ่รู้ใฝ่ศึกษาไปเป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิตได้ครับ ผมมีความสุขมากๆครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายปฏิภาณกฤษณโสภา ผมมาจากชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าทับสิบสอง ผมชอบฐานที่สี่ เพราะว่าผมอยากเป็นคนดี และผมอยากไปเข้าค่ายมูลนิธิยุวทูตความดีครับ เหมือนพี่ๆเขาครับ และผมจะสัญญาว่าผมจะเป็นคนดีในอนาคตของสังคมครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงชิชยาโลหะเลิศกิจ มาจากชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าทับสิบค่ะ ตอนนี้หนูอยู่ที่ฐานครอบครัวสุขสันต์สังคมสุขใจค่ะ สิ่งที่หนูชอบที่สุดในฐานนี้นะคะ ก็คือการทำสบู่และน้ำยาล้างจานใช้เองค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดเราสามารถทำสบู่และน้ำยาล้างจานใช้ได้ด้วยตัวเองนั้น เราจะไม่ต้องเสียเงินซื้อ และสามารถประหยัดค่าใช้จ่ายได้มากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพุทธิตาเอื้องโชคชัย หนูรู้สึกชอบฐานที่ หก โรงเรียนสร้างสรรค์มหัศจรรย์การเรียนรู้ทำให้หนูรู้ หก ศูนย์ศึกษาการพัฒนา อันเนื่องมาจากพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ค่ะ หนูรู้สึกว่าท่านมีพระปรีชาสามารถเป็นอย่างยิ่ง ที่สามารถสร้าง หก ศูนย์พัฒนาการเรียนรู้อันเนื่องมาจากพระราชดำริได้ค่ะ ทุกๆศูนย์ทำให้คนไทยมีความสุขอย่างยั่งยืน โดยการแก้ปัญหาค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงบุญภาวสุวสอนสกุล ชื่อเล่นชื่อซันเจนค่ะ หนูมาจากป หกทับสิบเอ็ดค่ะ หนูชื่นชอบ บูธที่เจ็ดค่ะ เพราะว่าหลักธรรมนำชีวิตค่ะ หนูสามารถนำหลักธรรมที่หนูชื่นชอบไปบริไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ หลักธรรมที่หนูชอบคืออิทธิบาทสี่ค่ะ หลักธรรมการครองงานก็จะมี ฉันทะวิริยะ จิตตะ วิมังสา ฉันทะหมายถึงความพอใจใฝ่หาความรู้ วิริยะหมายถึงความภาคเพียร จิตตะหมายถึงความตั้งใจแน่วแน่ วิมังสาหมายถึงการใช้สติปัญญาพิจารณาอย่างรอบคอบค่ะ หนูคิดว่านะคะ ถ้าทุกคนนะคะ สามารถนำหลักธรรม ธรรมะนะคะ ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ สังคมเราก็จะมีความสุขอย่างยั่งยืนค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายพลิประกอบบุญครับ ฐานนี้คือฐานที่ แปด ฐานการเกษตรสมัยใหม่และ เกษตรอินทรีย์ครับ ผมชอบการเกษตรสมัยใหม่ เพราะ คนจังคนจังหวัดจันทบุรีประกอบอาชีพเกษตรกร ถ้าเกิด เกษตรกรพวกนี้สามารถ เข้าใจเกษตรทฤษฎีใหม่ ก็สามารถ นำมาใช้ในการดำรงชีวิต ถ้าเช่นถ้าเกิดมีพื้นที่เล็กๆ น้อยๆ ก็สามารถจัดสรรพื้นที่ตัวเองได้ครับ ส่วนเกษตรอินทรีย์ ก็จะสามารถทำให้ไม่ต้องใช้พวกสารเคมีหรือว่าอะไร ใช้พวกสิ่งของชีวภาพต่างๆ เช่นปุ๋ยคอก ทำให้ได้ผลผลิตดีครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพรธมนจันทนภัยบูลย์มาจากโรงเรียนสฤษดิเดชจังหวัดจันทบุรีค่ะ วันนี้หนูได้มาอยู่ที่นิทรรศการเมืองสุขยั่งยืน ในฐานที่ เก้า ฐานที่หนูชอบที่สุด โดยฐานนี้มีชื่อว่า นวัตกรรมสู่เมืองวิถีใหม่ Smart City ค่ะ โดยนักเรียนที่ได้มาเยี่ยมชมฐานนี้จะได้ความรู้ดังนี้ค่ะ หนึ่ง. ได้ความรู้เกี่ยวกับ สิบ เทรนด์สำคัญ ที่ พัฒนาเมืองวิถีใหม่หลังโควิด สิบเก้า ค่ะ เช่น สังคมเปลี่ยนไป Social Movement เทคโนโลยีที่สามารถสวมใส่ได้ Wearable Technology ค่ะ สอง สังคมออนไลน์มีทั้งด้านดีและด้านร้าย เราจึงควรใช้อย่างเท่าทันค่ะ เช่น ควรใช้อินเทอร์เน็ตอย่างพอเหมาะ และใช้เพื่อเพื่อการค้นคว้าและการเรียนรู้เท่านั้นค่ะ สาม มีการให้ความรู้เกี่ยวกับการเตรียมตัวก่อนภัยพิบัติ เช่น มีหมายเลขโทรศัพท์ สำหรับแจ้งเตือนเหตุฉุกเฉิน เช่น หนึ่งหกหกเก้า สำหรับแจ้งเตือน เอ่อ เหตุอุบัติเหตุฉุกเฉินค่ะ และมีแอปพลิเคชันให้ดาวน์โหลดสำหรับแจ้งเตือนภัยพิบัติก่อนล่วงหน้าค่ะ เช่น Thai Disaster App ค่ะ โดยสำหรับวันนี้นี่คือข้อมูลของฐานที่หนูชอบที่สุดแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงดีรราชมปะละ มาจากชั้นประถมศึกษาปีที่หกทับสิบค่ะ ขณะนี้พวกเราอยู่ที่ฐานโลกยั่งยืนด้วยสองมือของเราค่ะ หนูได้เรียนรู้สิ่งต่างๆ มากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น บี ซี จี คืออะไร เอ ว่าแต่ทุกท่านสงสัยกันไหมคะว่า บี ซี จี คืออะไร บี ซี จี คือแบบอย่างการพัฒนาเศรษฐกิจด้วยความยั่งยืนค่ะ และ บี ซี จี Model คือการพัฒนาเศรษฐกิจแบบองค์รวม และพัฒนาสามเศรษฐกิจพร้อมกันค่ะ นั่นก็คือเศรษฐกิจชีวภาพ เศรษฐกิจ สีเขียว และสุดท้ายค่ะ เศรษฐกิจหมุนเวียนนั่นเองค่ะ หัวข้อต่อไปที่หนูได้เรียนรู้ก็คือ สาม อาร์ ในการใช้ชีวิตค่ะ อาร์ ที่หนึ่ง reduce ลดการใช้ค่ะ คือลดการใช้ถุงพลาสติกนั่นเองค่ะ อาร์ ที่สอง reuse คือใช้อย่างคุ้มค่า คือการนำแบตเตอรี่ที่สามารถชาร์จเพื่อใช้งานต่อไปได้ค่ะ และ อาร์ สุดท้าย อาร์ ที่สาม recycle คือฝึกการแยกนั่นเองค่ะ โดยการแยกขยะค่ะ ต่อไปหัวข้อต่อไปที่หนูได้เรียนรู้ก็คือการแยกขยะนั่นเองค่ะในหนูได้เรียนรู้การแยกขยะมากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นถังขยะแต่ละสีเนี่ยใช้แยกอะไร ด้วยถังขยะสีเขียวนะคะ เป็นถังขยะที่ใช้สำหรับแยกถังขยะขยะเปียกนั่นเองค่ะ ขยะสีน้ำเงินเป็นขยะทั่วไปที่ใช้สำหรับการแยกขยะที่ว่าย่อยสลายไม่ได้หรือย่อยสลายยากนั่นเองค่ะ แต่ไม่มีพิษนะคะ ต่อไปถังขยะสีเหลือง นั่นก็คือถังขยะรีไซเคิลนั่นเองค่ะ โดยจะใช้ทิ้งถังขยะที่สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ เช่น ขวดพลาสติกเป็นต้นค่ะ และถังขยะสุดท้าย ถังขยะสีแดง ถังขยะอันตรายนั่นเองค่ะ ซึ่งจะเป็นถังขยะที่มีสารพิษปนเปื้อนอยู่ เช่น สารยาฆ่าแมลงนั่นเองค่ะ และหัวข้อสุดท้ายที่หนูได้เรียนรู้ก็คือหัวเก้าปัจจัยหลักของ เอส ไอ จี เอส นั่นเองค่ะ โดยหนูจะแบ่งออกเป็นหัวข้อคร่าวๆ ดังนี้นะคะ หัวข้อเป้าหมายที่หนึ่งคือลดลดความยากจน เป้าหมายที่สองลดความหิวโหย เป้าหมายที่สี่ ความรู้การศึกษาที่เข้ามาอย่างทั่วถึงนั่นเองค่ะ และเป้าหมายสุดท้ายเป้าหมายที่ห้าก็คือการความเท่าเทียมทางเพศนั่นเองค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ขณะนี้พวกเราอยู่ที่หอประชุมอเนกประสงค์ค่ะ นอกจากจะมีเมืองสุขยั่งยืนที่มีทั้ง สิบ ฐานแล้ว ยังมีคณะยุทธความดีที่มาให้ความรู้ในหอประชุมอเนกประสงค์แห่งนี้อีกด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นความรู้เกี่ยวกับสถานทูต ความรู้เกี่ยวกับมูลนิธิยุทธความดีกระทรวงการต่างประเทศค่ะ และมูลนิธิยุทธความดีเตรียมของมาให้รางวัลแก่พวกเรามากกว่า สามพันห้าร้อย ชิ้นเลยค่ะ